สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 846 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเบอร์โทรและแอดผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทางคลิปวิดีโอเลยนะครับเบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับผม LINE แอดก็ @174OIPTQ นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากจะเช่าพระหมายเลขไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจสนใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับพี่ๆตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับก็ได้รับตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับพี่เราก็จะเริ่มกันที่หมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม ก็นะครับสำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเนื้อโลหะผสมวัดกำแพงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆรายการที่1นะครับองค์นี้นะครับผม นี่นะครับรายการนี้เลยนะครับพี่ๆ600นะครับพี่ๆ600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับองค์นี้600นะครับ ถัดมานะครับผมพระสมเด็จครับรายการที่2องค์นี้นะครับเอา350นะครับพี่ๆสำหรับ พระสมเด็จรายการหมายเลขนี้นะครับ350 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ 350 บาทนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพระชินราชนะครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทนะครับ เป็นพระกุนะครับผมเนื้อน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมไม่ก็เป็นเนื้อชินนะครับพี่นี่ผมไม่ชัวร์นะครับรายการนี้เอา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับพี่ๆ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระชินราชนะครับผมถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดให้นะครับผมในราคา450นะครับผมสำหรับพระร่วงนะครับผมหลังรางปืนนะครับเนื้อกรุเก่าแบบนี้เลยนะครับ450 บาทนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม450 บาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับนะครับผมพระร่วงนะครับผมหลังรางปืนนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าอยากดูรูปภาพก็สอบถามผมได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระสมเด็จโตนะครับนี่นะครับพรปาฏิหาริย์นะครับผมพระคาถาชินบัญชรนะครับปี2560นะครับอนุสรณ์145 ปีสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับรายการนี้เอา450นะครับพี่ๆสำหรับ อนุสรณ์100 ปีสมเด็จโตรายการนี้นะครับด้านหลังจะเป็นคาถาชินบัญชรนะครับหมายเลข5นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นลงยาขาวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระสมเด็จโตนะครับผมหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่6นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อหยกเขียวมรกตนะครับองค์นี้นะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับพี่ๆหมายเลขที่6นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่6นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หมายเลข7ครับองค์นี้350 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่7นี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ350 บาทนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ350นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้เอา400นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันดูได้นะครับพี่ๆเหรียญกลมใหญ่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่9นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับองค์นี้เอา300นะครับพี่อยู่ในเลี่ยมตลับนะครับผมปิดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับพี่ๆหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่300 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมรายการที่10ครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมปี18นะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเอา450นะครับสำหรับเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่10นะครับ องค์นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่450 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บ เงินปลายทางนะครับพี่450 บาทนะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เลยนะครับ ปี2518นะครับผม450นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่11นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมองค์นี้450เหมือนกันนะครับพี่สำหรับ พิมพ์แต่งนะครับผมพระพุทธชินราชหมายเลข11นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ นี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระพุทธชินราชหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ พิมพ์แต่งฉลุแบบนี้เลยนะครับพี่ หมายเลขที่11นะครับผม450นะครับถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับผมเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูหมายเลข12นะครับพี่รายการนี้เอา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่เหรียญกลมนะครับ400 บาทนะครับพี่หมายเลขที่12นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ ลองชมกันได้นะครับพี่400 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ 13 นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระกริ่งพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับอันนี้ก็เอา500 บาทนะครับท่านใดสนใจคู่กันกับเหรียญเศรษฐีองค์ก่อนหน้านะครับก็พูดคุยกันได้นะครับพี่เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับกริ่งรายการนี้นะครับผมกริ่งพระพรหมปัญโยนะครับ500 บาทนะครับพี่500 บาทเท่านั้นนะครับผมวัดสระแกนะครับ พระกริ่งรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 13 นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ 14 ครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญ เสมาหลวงพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับองค์นี้เอา 400 นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญผ่าปากปู่ทวดนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ400นะครับผม400 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ๆรายการนี้400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกรนะครับพี่ๆรายการนี้เอา400 บาทนะครับ สำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้เลยนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผม400 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆปี 35นะครับพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือนะครับพี่รายการนี้ก็400 บาทนะครับพอเปิ่นวัดบางพระนั่งเสือนะครับพี่ๆ400นะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ รายการที่16นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆ เหรียญนั่งเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบผิวแบบนี้นะครับก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ทุกองค์ก็สวยตรงตามในวิดีโอเลยนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับรายการที่17นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญมหาลาภปู่ศรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเอา400 บาทเหมือนกันนะครับผมเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมมหาลาภนะครับ รายการที่14นะครับผม400นะครับผม400 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขที่17นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดชอบใจก็สอบถามผมได้เลยนะครับเบอร์โทรและแอดก็ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรก็ 0903251096 นะครับถัดมาครับรายการที่18ครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญองค์นี้เอา400นะครับพี่ๆพระผงของขวัญ หมายเลขที่18ใน EP นี้นะครับ400 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมรายการที่19แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้เอา300 บาทนะครับ เนื้อกรุเก่าแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่19นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมปล่อยแบ่งปันให้นะครับผมในราคานะครับ400 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับพี่ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้องค์ที่19นะครับพระสมเด็จ300นะครับถัดมาครับหมายเลขที่20ครับเป็นเหรียญนะครับผมท้าวมหาพรหมชาดานะครับพี่นี่นะครับท้าวมหาพรหมชาดานะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดให้นะครับในราคา300 บาทนะครับผมเป็นเหรียญท้าวมหาพรหมนะครับ นี่นะครับท้าวมหาพรหมธาดานะครับ300 บาทนะครับ เหรียญจักรเพชรนะครับพี่ๆหมายเลขที่20นะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสะท้อนแสงสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่21นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้350นะครับพี่ๆ350 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เลยนะครับ รายการที่21นะครับผม350 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่22นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาถักเชือกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระปิดตาถักเชือกนะครับคู่นี้เอา400นะครับ นี่นะครับท่านใดไว้ก็ย่อมได้ไปนะครับสอบถามมากันได้เลยนะครับผม EP นี้แบ่งปันให้ทุกรายการนะครับเป็นปิดตานะครับผมถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับพี่ๆคู่นี้400 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ถัดมาครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับ คู่400นะครับผมเป็นปิดตานะครับผมถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมด้านในเป็นน่าจะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ อยู่ในถักเชือกเลยนะครับถัดมาครับรายการรองสุดท้ายนะครับหมายเลขที่23นะครับพี่รายการนี้จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่าน2องค์นะครับก็จะมีเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับปี97แล้วก็กลักไม้ขีดนะครับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยให้นะครับผมในราคานะครับเอา450นะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะครับผมนี่นะครับ2องค์450นะครับผม450 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามาขอชมรูปภาพกันได้นะครับพี่ๆหากยังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมได้ปล่อยแบ่งปันให้คู่กันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับเป็นเนื้อว่านทั้งคู่เลยนะครับผม นี่นะครับ450นะครับผมได้2องค์นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมกลักไม้ขีดหมายเลขที่23นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่24นะครับพี่รายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับเป็นเหรียญพ่อโสธรลงยาน้ำเงินนะครับนี่นะครับพระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับหมายเลข24นี้นะครับผมเอา300 บาทนะครับพี่300 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมเป็นเหรียญ แบบนี้เลยนะครับผมลงยานะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่300 บาทนะครับ นี่นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่านะครับผมยังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจ รับชมแล้วถูกใจ รับชมแล้วสนใจ อยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ เบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งวิดีโอเลยนะครับ ไลน์แอดก็ @174oipdq นะครับ เบอร์โทรก็ 090-325-1096 นะครับผม ทางช่องของผมก็จะส่งพระให้ตรงตามในวิดีโอทุกองค์ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับ พี่ๆนะครับผมเชิญรับชมให้ชอบใจ ดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็บอกผมได้ว่าสนใจองค์ไหนนะครับ ผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็จะจัดส่งให้นะครับผมส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมทุกบ้านไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ